มึง แม่กูส่งรูปคนที่ซื้อโทรศัพท์พี่ปื้มจากกล้องวงจรปิดที่บ้านมาแล้ว คนที่ซื้อโทรศัพท์พี่ปื้มไป คือพี่คิมเหรอวะ
ทำไมพี่ทำแบบนี้วะ พี่ทำแบบนี้ทำไมวะ เห็นผมเป็นตัวตลกหรือไง
พี่ชอบเขาอะ พี่แค่อยากจีบเขาอีกครั้ง พี่อยากรู้ว่าทำไมเขาถึงชอบปื้ม
ก็เลยไปซื้อโทรศัพท์พี่ปื้มเพื่อแอบอ่านแชทของเราสองคนเนี่ยนะ โคตรโรคจิตเลยว่ะ
พี่ชอบเขาอะ ชอบก่อนไอ้ปื้มมันอีก
พูดเหี้ยอะไรของพี่เนี่ย อดีตคนเจ้าชู้แบบพี่อะ เทียบไม่ได้กับความจริงใจที่พี่ปื้มมีทั้งหมดด้วยซ้ำ
เฮ้ย ถึงขั้นที่กูตายตามมึงไปอะ มึงคือคิมเหรอ มึงได้ร่างกูไปแล้วนะเว้ย มึงมัวทำอะไรอยู่วะ ตอนนั้นมึงชอบขุนเขาใช่ปะ ถ้ากูไม่ได้เป็นแฟนกับขุนเขามึงก็คงจะคาสโนว่าอย่างกูอะ ไม่มีทางเป็นแฟนขุนเขาได้หรอก กูแม่ง โคตรอิจฉามึงเลยเว้ย ถ้ามึงได้เป็นแฟนกับขุนเขาอะ ขนาดมึงตายไปสองปี เขายังเอามึงออกจากหัวไม่ได้เลย มึงเองก็รู้ใช่ปะ ว่าเขาชอบมึงอะ ชอบมึงมาตลอดอะ กูแม่งเหมือนคนโง่ที่ต้องแต่จะคิดว่าความสัมพันธ์กูแม่งจะพังเพราะว่าคนอื่น แต่จริงๆแล้วแม่งเป็นเพราะว่ากู เป็นเพราะกูที่ไม่เคยเชื่อใจขุนเขาเลย มึงอย่าคิดว่ามึงหมดโอกาสแล้วดิวะ มึงเป็นคนเดียวที่ทำให้ขุนเขากลับมายิ้มได้อีกครั้ง